สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสุขสันต์นะฮะวันปีใหม่นะครับนะขอให้พี่ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับนะฮะขอให้พี่น้องนะครับมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามน้องมาจนถึงอ่า ปีใหม่นี้เลยนะครับนะน้องก็นะเพิ่งได้เปิดเพจได้ประมาณแค่ สี่ห้า เดือนเองนะครับไงก็ฝากขอบคุณพี่น้องนะฮะที่อุดหนุนกันอย่างล้นหลามนะครับนะยังไงก็ขอบใจทุกคนมากๆนะครับนะ นะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาอัปเดตกันต่อครับกับงานกฐินปีหกเจ็ดนะครับนะเป็นงานหลวงพ่อโสธรนะฮะเหรียญกลมนะครับนะมารับชมพร้อมๆกันพี่ชายนะฮะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะแต่เช้านี้มาลุยกันพี่นะมาลุยกันฮะ รายการครับรายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาพี่รายการนี้นะฮะ นี่ฮะโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหรือเปล่าพี่ นะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสามนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งฮะ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาฮะรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากชุบเงินนะฮะเลขค้นเบอร์สามหนึ่งศูนย์นะครับองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะใครรับสามารถจับคู่เหลือเพียงแค่สี่ร้อยบาทได้นะครับสำหรับรายการที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับพี่ชาย รายการที่สามนะครับขออนุญาตเปิดออกมาฮะรายการที่สามโอ้โหรายการนี้ได้ค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งต่อโค้ดเก้ารอบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสำริดนะฮะ สำริดลงยา จีวรต่อโค้ดเก้ารอบโอ้โหเซอร์ไพรส์พลอยฮะ เราได้เซอร์ไพรส์นะฮะพลอยครับพี่นี่ พลอยแดงข้างหลังนี่เซอร์ไพรส์นี่ฮะ นะได้เซอร์ไพรส์นะพี่นี่ องค์นี้รายการพิเศษนะครับขอที่สามร้อยบาทพี่เซอร์ไพรส์นะครับต่อมาฮะองค์ที่สี่ครับแนวนี้เปิดสิบ สิบหกองค์นะฮะ นะฮะได้พิเศษนะครับฝั่งพลอย นะฮะรายการที่สี่เปิดออกมาฮะ โอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงลายปูนหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์สองสี่สองฮะ นี่ฮะสองสี่สองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สี่ นะฮะต่อมารายการที่ห้าครับพี่ชาย รายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับเป็นรายการที่ เนื้อทองฝาบาทหน้ากากชุบเงินเลขค้นเบอร์พี่นะหนึ่ง สามสี่สองหนึ่งสี่สองนะพี่นี่ฮะ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะฮะต่อมารายการต่อไปครับนะรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาโอ้โหนะฮะเป็นรายการเดียวกันครับพี่ชายรายการนี้เลขค้นเบอร์เก้าสิบหกนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์เก้าสิบหกนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ชาย สำหรับโปรปีใหม่นะครับนะไงก็ฝากติดตามมาด้วยครับมีมาให้แน่นอนนะครับ รายการนี้เปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับคุยพื้นลงยาน้ำเงินนะครับ เลขค้นเบอร์สองหนึ่งสี่ครับรายการที่สามร้อยบาทนะครับลงยานะพี่ชายนะครับรุ่นนี้ครับจะเป็นงานคลาสสิกนะครับลงยาจะน้อยนะฮะ รายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาฮะรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อ มหาชนวนหน้ากากทองแดงโบราณพี่เลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดสาม นี่ฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่แปด ต่อมาครับรายการที่เก้าครับพี่ชาย รายการที่เก้าเปิดออกมาครับรายการนี้ เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณตะปูสังขวนอนเลขค้นเบอร์หนึ่งหกเจ็ดนะครับเกือบหนึ่งหกแปดเลยพี่รายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้านะฮะ มาลุ้นกันต่อครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่โอ้โหสวยเลย รายการที่สิบองค์นี้เปิดมาเลขค้นเบอร์สองหนึ่งสี่ครับรายการนี้โอ้โห นี่ฮะลงยาเขียวเหนียวซับกันเลยทีเดียวครับนะสำหรับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะองค์ที่สิบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ผิวลุ้งนะฮะคุยพื้นลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ฮะ รายการที่สามร้อยบาทนะพี่งานลงยานะครับนะต่อมาฮะรายการที่ สิบ เอ็ดนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้ เป็นเนื้อทองแดงลมดำพลายเงินนะครับเลขคนเบอร์สองสองสี่นะครับรายการนี้ทองแดงพลายเงินนะครับขอที่สามร้อยบาทนะครับ นะฮะขอที่สามร้อยบาทนะครับพี่ชายเนี่ย สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองครับเปิดออกมาพี่ รายการนี้นะครับโอ้โหสวยๆพี่ยิงโค้ดสวยๆเลยนะครับ นะฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ สวยๆครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขคนเบอร์สองห้าแปดนะครับรายการที่สิบสองนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามครับ โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับพี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำครับ เลขคนเบอร์พี่นะสี่ห้าสามครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่ สิบสี่ฮะ เมื่อกี้สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินหรือเปล่าพี่เลขคนเบอร์สามสองสองนะครับหน้ากากชุ่มเงินนะฮะ เนี่ยฮะ อ๋อหน้ากากอัลปาก้าพี่ทองทิพย์ซาตินหน้ากากอัลปาก้า นี่ฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับลองเลือกชมดูได้นะครับ ต่อมาพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาพี่รายการนี้ เนื้อทองแดงใบปูนหน้ากากทองทิพย์เลขคนเบอร์ห้าเจ็ดห้าครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะโอ้โหรายการนี้ออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าคุยพื้นลงยาน้ำเงินครับลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์สามสิบห้าครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะนี่ฮะสวยๆกันเลยนะครับ เนี่ย นะสำหรับวันนี้นะครับนะฝากขอบคุณพี่ๆท่านนะครับนะวันนี้น้องกวินนำเสนอมาเก้ารายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับ